เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ เอ พี จี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายรายการประประประสบการณ์ฮานะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญ ชื่อว่า Cursor Impact หนึ่งนะครับ
ครับ
มาเล่าเรื่องประสบการณ์ฮาๆที่ให้ผู้ชมได้ฟังครับอ่ะอ่าประสบการณ์ที่เจอเนี่ยคือเรื่องอะไรครับ
ในค่ายเสียตอนอาบน้ำสามสามมมหนึ่งมสามเลย
อ่ะเล่าเลยครับ
อ่ะ ปุ๊บเขาเนี่ย นะครับ อ่าตอนมหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยเข้าห้องน้ำนะครับมีเพื่อนผู้ชายสี่คนเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็เพื่อนคนแรกบอกว่าเปิดให้ดูไหมแบบนี้เพื่อนเพื่อนกูบอกว่าเอ้ยเอ้ยคือเซอร์เปิดเลย <laughs> นะครับแล้วก็คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ก็เปิดตามมาต่อเลยนะครับ มหนึ่งจบแค่นี้
อ่ะ
มาเข้าสู่มสองเลยอ่ะครับคลิปนี้น่าจะสั้นอยู่นะ ทั้งหมดเลย นะครับ ส่วนมสองอันนี้คือเปิดนะครับ เข้าห้องน้ำสิบคนนะครับผมแล้วก็เพื่อนบอกว่าโซนเปิดอีกนะครับผมเปิดก่อนคนแรกแล้วก็แล้วเพื่อนอีกเก้าคนเปิดตามหลังผมนะครับ
ครั้งแรกครับนี่สิบคนใช่ไหมตอนมสองสิบคนแล้ว
สิบ ใช่ใช่สิบคน
คือตอนแรกมหนึ่งสี่คนใช่ไหม
สี่คน
เออ
นะครับ นะครับ
เออ
นะครับ ครั้งครั้งที่สามนี้มากับหา ตอนห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงด้วยนะครับ ว่าเริ่มจากห้องน้ำชายเข้าประมาณยี่สิบคน ห้องมันก็ยาวมันอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับแล้วก็เพื่อนผู้ชายบอกว่า เฮ้ยคือชื่อเอาเอาเปิดอีกดิเพื่อนอีกสิบเก้าคนก็เปิดตาม <laughs> นะครับ <coughs> มันหา แล้วก็แล้วก็เข้ามาอยู่ช่วงในห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
มันจะไอตอนนี้แหละที่มันจะที่มันจะเป็นฉากฮาที่บอกว่าเล่าให้ผมแล้วมันฮาสุดอะอ่ะฟังต่อเลยครับ
พี่พี่ พันต่อพันต่อแป๊บเดียวสองนาทีเลย กูเล่าไวไปวะ
เออก็ประมาณนี้แหละได้อยู่
นะครับต่อมาห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็ส่วนเพื่อนผู้หญิงเออใช่ส่วนเพื่อนผู้ชายอ่ะ มันกี่คนอ่ะยี่สิบคนไปดูไปดูผู้หญิงอาบน้ำนะครับ ใช่ <laughs> ผมเป็นคนสุดท้ายที่ ดู ดูหมวยเล็กอะแฟนผมอะ
คือคืออันนี้ดูทั้งทั้งห้องน้ำดูผู้หญิงก็คือเปิดเปิดทั้ง ใช่ไหม
เออทั้งโน
ขออันนี้เซ็นเซอร์นะ
ทั้ง โคตรทั้งดำทั้งขาวเลยพี่
โอ้ ไม่ไม่โหไม่อยากจะไม่อยากจะนึกภาพในหัวเลยแค่แค่พูดมานึกภาพในหัวออกแล้ว
โอเคมึงไปคลิปเลย
ก็เรื่องทั้งหมดเนี่ยคือมันจะเป็นบอกว่าคือไม่แอบไปดูผู้หญิงไง ในห้องมสามเนี่ยเขาเล่าเล่าแล้วผมผมรู้สึกฮาสุดเลยอ่ะก็คือ
ฮ่าฮ่า
คือเคอร์เซอร์เนี่ยเคอร์เซอร์เนี่ยเขาเล่าว่า
คือ คือเซอร์ใช่
เขาเล่าว่าไปคือวันนี้ข้างแก๊งผู้ชายเนี่ยไปดูพวกผู้หญิงอาบน้ำแล้วแม่งก็เห็นเลยทุกอย่างทั้งหมดเลยแล้วไม่ฮาเนี่ยอ่ะ
ใช่ นี่อยากทั้งหมด ฮ่าฮ่า
อ่ะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องผมด้วยอ่ะแล้วก็ช่องเคอร์เซอร์นะครับแขกรับเชิญนะครับ
คือแขกโนหนึ่งนะครับ ไปจบคลิปโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมด้วย
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I